สวัสดีค่ะ อ้อยอิงเขานะคะ วันนี้จะมานำเสนอเมนูปลานิลทอดราดพริกนะคะนิลแม่อ้อยซื้อมาหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ประมาณ โลสามขีดนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะ นี่ไปซื้อที่ตลาดนะคะ ก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ขูดเมือกเขาออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็นำมาบั้งกันเลยนะคะ เวลาบั้งก็ เฉียงเฉียงนะคะ เป็นมุม คือเราจะไม่บั้งตรงแบบนี้นะคะ บั้งเฉียงแบบนี้นะคะ เวลาทอดออกมาแล้วปลาเขาจะสวยนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้แม่อ้อยก็นำเกลือนะคะ เกลือมาทานะคะ ทาทั้งสองฝั่งนะคะ แม่อ้อยตั้งน้ำมันรอไว้ละ เดี๋ยวตัว ตัวน้ำราดเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันนะคะ ทาในท้องเขาด้วยนะคะ นี่นะคะ โอเค นี่นะคะ จะได้มีรสชาติ ทีนี้น้ำมันเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็นำปลาลงไปทอดกันเลยนะคะ ลงเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มากเต็มกระทะเลย เวลาเราใส่ปลาไปนี้ห้ามไปคนเขาเลยนะคะ ต้องรอให้เขาเซตตัวแล้วให้เขาร่อนตัวขึ้นมาเองนะคะ ไม่งั้นเนื้อเขาจะไม่สวยนะคะ แม่ขอเติมน้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะปลาเราตัวใหญ่มาก ทีนี้เดี๋ยวมากลับตัวปลากันเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ว่า เดี๋ยวเขาเซตตัวแล้วเราค่อย นี่นะคะ วัตถุดิบที่เราจะต้องเตรียมสำหรับทำตัวน้ำราดนะคะ พริกแม่อ้อยก็จะใช้พริกพริกชี้ฟ้าหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็เป็นพริกจินดา ยี่สิบ เม็ดนะคะ อันนี้เป็นรากผักชีนะคะ ประมาณแปดรากนะคะ กระเทียมสองหัว อันนี้ผักชีสำหรับโรยหน้านะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปปั่น กระเทียมแล้วก็พริกแล้วก็รากผักชีก่อนนะคะ โอเค ปลาเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็พักขึ้นสะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ ฝนตก ฝนตกแรงมากเลยค่ะวันนี้ นี่นะคะ สวยงามไหมคะปลาเรา นี่ นี่นะคะ เหลืองสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ รากผักชีที่เราโขลกนะคะ ทีนี้ก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำล้างเครื่องปั่นของเราเองนะคะ ทำกับข้าวสู้กับสายฝนเลยค่ะวันนี้ ฝนแรงจริงๆ แล้วเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ สามช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบรสไหนก็สามารถปรุงได้ตามชอบใจเลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่ารสชาติเขาก็จะออกหวานนำมาค่ะ สามรส แล้วพริกนี่คือถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็สามารถลดความเผ็ดลงได้นะคะ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาสองช้อนก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยความแซ่บนัวนะคะ ผงปรุงรสนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีๆเลยนะคะ เคี่ยวไปเลยค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูนิดนึงนะคะ ขาดหวานนิดนึงนะคะแม่อ้อยขอใส่น้ำตาลไปแค่นี้นะคะ รสอื่นได้หมดแล้วอร่อย ได้ที่แล้วค่ะ นำไปราดในปลาเรานะคะ ในปลาที่เราทอดเตรียมไว้นะคะ ติดแก๊สเลยค่ะ ทีนี้เราก็นำ น้ำซอสที่เราทำไว้ราดลงตัวปลาเลยนะคะ ทีนี้เราก็ มาโรยด้วยนี่นะคะ ผักชี แค่นี้เองนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ